ฮัลโหล เออ ไม่ใช่นะ ใครไม่ได้ยิน ที่ได้ยิน
เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า เลขฝันเจ๊ตรงกับเลขทูปที่บ้านเลยค่ะ
ว่า ได้ยินไหม
กดติดตามกดถูกใจกดติดดาวเพจเจ๊ไว้เลย
น่าจะเป็นที่ AirPods ได้ยินปะ
ได้ยินแล้ว เนี่ยแม่ได้ยินแล้ว
น่าจะเป็นที่ AirPods ไม่ไม่น่าจะเป็นที่ AirPods AirPods น่าจะหมด AirPods น่าจะเป็น ว่าไง ทำไมใส่แมสอ่ะ แหมทำไม
เห็น ฉันรู้พวกเธอเห็นเห็นยังไงก็เห็น เห็น เห็นยังไงก็เห็น ใช้ด้วยมาที่สิบเจ็ดค่ะ <laughs> ทานแหม ทาน ดูใหม่นะสังเกตดีๆนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าจบ โอ้โหถ้าไม่ทันไม่รู้จะว่าไงถ้าไม่ทันไม่รู้จะว่าไงไปเติมเน็ตเลย จริง หายไปไปนะจ๊ะจ้า ยังเบียร์ สี่สองแปดสองสี่สอง อุ้ยขอให้งวดนี้เข้าเถอะบ่ไหวแล้วเด้อ สามเก้าแปดห้า กดลิงก์ด้านล่างค่ะใครไม่ทัน ยังไงก็ทันยังไงก็ทัน ยังไงก็ทันแน่นอนจ้ะ ยังไงก็ทันจ้ะ ทันจ้ะ พวกเธอยังไงก็ทันนี่ฉันเนี่ยอีเจนุกเนี่ยสุดท้ายแล้วให้แคปเห็นไหม โธ่มันใจดีมันน่ารักจะตาย เออปากบอกให้ add ลิงก์สุดท้ายแล้วนางก็ใจดีแต่ว่าถ้าไหนให้ add ลิงก์คือ add ลิงก์นะคะ อันนี้ก็คือให้แบบ เออไหนเห็นไหม มีคนบอกว่าซื้อแล้วค่ะ โอเคนะ ขอบอสกินหม่าล่าเหรอ เลขที่บ้านหกเก้าทับสี่สามสี่อุ้ยทุกคนอย่าเป็นอย่างนี้ดิ หกเก้าทับสี่สามหกเก้าจะมาไหมวะจะมาเหรอ หกเก้าอ่ะ ซื้อไว้แล้วกันจบ เดี๋ยวให้พี่พยาบาลด้วย
ฮัลโหล
เดี๋ยวให้พี่พยาบาล
ฮัลโหล ไม่ได้ยินเลย
โอเค bye bye นะทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะฝากกดติดตามเพจเจด้วยนะคะ
อืม
ฝากกดติดตามเพจนี้กันด้วยนะใครยังไม่กดติดตามนะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวใครที่กดติดตามเพจเจ้นุ๊กเจ้นุ๊กจะให้ จะแจกเหรียญพ่อหลวงพ่อปลดหนี้จากวัดวายโยเอาไม่เอาถ้าเอากดติดตามเดี๋ยวนี้เลย